สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเดือนจะพาไปเก็บขวดขายค่ะ ยุคนี้เป็นยุคต้องประหยัดนะคะ ข้าวของแพงขึ้นทุกวัน ขวดน้ำที่เหลือเราไม่เอาทิ้งนะคะ เราจะเอาไปเก็บไปขายค่ะ เราจะเก็บไปขายให้กับทางร้านเขานะคะ เพราะว่าเขามีที่คืนขวดนะคะ เพราะว่าขวดที่เราซื้อมาเราก็จ่ายเป็นเงินอยู่แล้วนะคะ เวลานั้นเราก็เอาขวดไปคืนเราก็จะได้เงินเรากลับมานะคะ แล้วแต่ว่าขวดของเรานั้นน่ะจะมากน้อยเท่าไหร่ ถ้าขวดมากเราก็ได้เงินมากนะคะ แต่ถ้าขวดไม่มีไม่เยอะเราก็ได้เงินไม่เยอะเนาะ มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ป้าเดือนจะได้เงินเท่าไหร่จ้า น้ำสองลังนะคะ ลังเปล่านะคะ แล้วก็ขวดนะคะ เต็ม รถใสเลย ทีนี้เราก็จะใส่ไปที่เครื่องนับขวดนะคะ เพราะว่าเขามีเครื่องนับขวดให้เราเนาะ เราก็ไปถึงนะคะ พอไปถึงเราก็จะเอาขวดใส่ลงไปเลย ดูสิ ดูสิคะว่าที่นี่เครื่องนับขวดเขาเป็นยังไง เรามาดูกันเลยนะคะว่าเครื่องนับขวดที่นี่น่ะ เขามีเทคนิคดีๆมากเลยจ้า ดูสิคะ โอ้โห พอมาถึงเนาะ เดี๋ยวป้าเดือนก็จะเอาใส่ลงไปเลย ถ้าเป็นลังเนี่ยเอาใส่ข้างล่างนะคะ เพราะว่าเขามีช่องใหญ่เนาะ พอเราใส่เข้าไปเสร็จเนี่ย เครื่องอ่ะก็จะคิดเป็นเงินออกมาเลยว่าเราได้เท่าไหร่เนาะ แต่เป็นลังเนี่ยเราจะได้มากกว่าเป็นขวดนะคะ เพราะเราคืนลังไปด้วยนะคะ แล้วจากนั้นเราก็เอาขวดใส่ลงไปเลยจ้า แต่ละขวดที่หย่อนลงไปเนาะ เครื่องก็จะนับเป็นเงินขึ้นมาทุกครั้งนะคะ ขวดละยี่สิบห้าเซนต์นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป แต่ละขวดเนี่ยก็จะนับไปเรื่อยๆ นับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งขวดหมดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า มีอะไร แบบว่าเครื่องรับไม่ได้นะคะ เครื่องก็จะบอกให้หยุดเนาะ เพราะว่าขวดนั้นน่ะ นี่เลยค่ะ เครื่องบอกให้หยุดนะคะ เพราะว่า อ่า ไม่ได้ เอ่อ ต้องเอาออกมาก่อนนะคะ แล้ว ค่อยใส่เข้าไปใหม่เนาะนะคะ ทีเนี้ย เราก็พอออกมาแล้วเราก็ใส่เข้าไปใหม่ เครื่องก็จะเริ่มนับใหม่เข้าไปต่อไปเลยนะคะ ดีมากๆเลยนี่เห็นไหมคะ ไม่เอาแล้วขวดนี้ใช้ไม่ได้ ต้องเอาออกค่ะนะคะ แล้วก็เอาขวดใหม่ใส่ลงไปเลยจ้า เครื่องเขาจะรู้โดยอัตโนมัตินะคะ ว่าขวดไหนที่คืนได้ แล้วก็ขวดไหนที่คืนไม่ได้นะคะ ขวดไหนที่คืนไม่ได้ เครื่องก็จะไม่รับนะคะ เขาก็จะบอกมาเลยว่าคืนไม่ได้ต้องเอาออกเนาะนะคะ อุ้ยวันเนี้ยป้าเดือนก็ได้หลายบาทอยู่นะนะคะ กระป๋องด้วยนะคะ กระป๋องก็คืนได้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ต้องเอาออกอีกแล้วนะคะ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ บางครั้งอ่ะเครื่องก็อ่านไม่ทันเนาะ เราเอาออกมาใหม่แล้วก็ใส่กลับเข้าไปก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ย เห็นไหมคะ ตัวเงินก็จะเด้งขึ้นมาอยู่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ได้ขวดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวเงินก็จะเด้งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเลยจ้า เราก็จะได้เงินเนี่ย เอาไปซื้อของ เวลาเราซื้อของเราก็เอาเงินเนี่ยไปจ่ายเป็นเงินได้เลยนะจ๊ะ เราก็แค่ว่าจ่ายเงินเพิ่ม ถ้าของเกินมาเราก็จ่ายเงินเพิ่มเท่านั้นเองนะจ๊ะ อุ้ยดีมากๆเลยเนาะ เห็นไหมคะ ขวดเปล่าอย่าเอาไปทิ้งนะคะ เพราะเราไปทำเงินได้นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็กดเป็นปองเลย กดเสร็จแล้วปองก็จะออกมาจ้า นี่เราก็ได้เป็นสลิปออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาไปจ่ายเวลาเราซื้อของ แทนเงินเราได้เลยนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ